สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะพบกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านสวนออร์แกนิก USA ค่ะ วันนี้คุณแม่พาเพื่อนๆมาดู ดอกทิวลิปนะคะ แปลงทิวลิปหน้าบ้านของคุณแม่นะคะ ตอนนี้ทุกต้นนะคะ ออกดอกบานสะพรั่งอย่างงดงามเลย นี่ค่ะมาดูมีหลายสีเนาะนี่ชมพูอมม่วงโอ้โหดูสิคะสวยสด ราชินีแห่งดอกไม้เลยนะคะทิวลิปเนี่ย สวยเหมือนแบบเป็นเหมือนดอกไม้ปลอมเหมือนดอกไม้พลาสติกเลยนะคะ ดูสิคะ เงาเชีย เงาเหมือนแบบ เรียกว่าอะไรนะ เหมือนผ้าไหมอะค่ะเพื่อนๆเห็นไหมมีความแบบ เงาวาวกำมะหยี่ดูสิ นี่สีเหลืองสดมากเลย อันนี้เป็นสีส้มๆบางดอกก็จะมีบ้างที่บานก่อนเพื่อนแล้วก็โรยไปเริ่มเหี่ยวๆนะคะเห็นไหม เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะ ตรงนี้ก็มีอีกสีหนึ่งนี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นผีเสื้อนะคะกำลังแทงดอก ช่อดอกกำลังขึ้นเลยนะคะเห็นไหมที่เป็นเหมือนแบบชี้ๆเล็กๆเหมือนแบบเหมือนเข็มเนี่ยอันนี้กำลังจะออกดอกนะคะอันนี้คุณแม่แค่เอามาทดลองปลูกแซมระหว่างแปลงนะคะเพื่อที่จะ ทดสอบว่าน้องกวางของเราเนี่ยจะมากินหรือเปล่าเนาะนี่ยังปลอดภัยอยู่นะคะเพื่อนๆคุณแม่ปลูกมา 4-5 เดือนแล้วนะคะยังอยู่ค่ะ ถือว่าโชคดีนะคะ นี่ดูตรงนี้ค่ะตรงนี้มี ทิวลิปแบบอีกแบบหนึ่งนะคะเห็นไหม ช่อดอกเนี่ยหนานะคะมีกลีบดอกเยอะเลยเห็นไหมอ้าวโมโนมาทำอะไรลูก ขอโทษค่ะน้องเหมียว เห็นไหมคะ ดอกงามมากเลย นี่เรามาดูตรงนี้อีกแปลงหนึ่งเป็น สีขาวนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะดูช่อดอกสิเพื่อนๆคะ เดี๋ยวสักพักพออากาศเริ่มอุ่นขึ้นอีกสักประมาณอาทิตย์กว่าๆ10 วันประมาณนี้ ทิวลิปก็น่าจะโรยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคุณแม่ก็จะหาอย่างอื่นมาปลูกแซมนะคะเดี๋ยวยังไงคุณแม่จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆคะยังไงก็ช่วยฝากเพื่อนๆติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครอบครัวบ้านสวน Arnett ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่ขอตัวไปทำสวนนะคะงานหลังบ้านรออยู่เพียบเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ